รายการที่ 31 รายการคำตอบชีวิต สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการคำตอบชีวิตนะคะดิฉันนิตยาณห้องเล็กค่ะกลับมาพ้อกับท่านผู้ฟังในอีกตอนหนึ่งของรายการนี้ในภาคคำหนุนใจจากหนังสือกิจการนะคะเพื่อให้เฮานั้นได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระวิญญาณของพระเจ้า รวมไปถึงการเชื่อฟังของผู้เชื่อในยุคกิจการที่เพิ่นได้เคลื่อนไปตามนำพระทัยของพระเจ้าพร้อมกับเคลื่อนไปผ่านทางการใส่ฤทธิ์เดชจากพระวิญญาณนะคะที่พระเจ้าได้ประทานให้ค่ะชีวิตของผู้เชื่อในยุคกิจการเป็นแบบอย่างที่ดีที่เฮาในยุคปัจจุบันควรจะเรียนรู้เสมอนะคะพี่น้องคะ ในตอนที่แล้วนะคะเป็นตอนที่มีชื่อว่าเดินทางไปเยรูซาเล็มของอาจารย์เปาโลนะคะเฮาก็สิได้ยินได้ฟังไปแล้วว่าอาจารย์เปาโลนะคะเพิ่นได้รับการตักเตือนนะคะคือว่าห้ามจากพี่น้องที่ฮักเพิ่นว่าบ่ให้ไปนะคะแต่ว่าอาจารย์เปาโลก็เชื่อในการทรงนำของพระวิญญาณของพระเจ้าว่าพระเจ้านำเพิ่นไปล่ะค่ะเพิ่นตั้งใจไปแล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นพร้อมที่จะเผชิญบ่ว่าสิเป็นคุกหรือว่าความตายหรือว่าความยากลำบากที่รอท่าเพิ่นอยู่อันนี้คือหัวใจของอาจารย์เปาโลนักประกาศที่ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่งในพระคัมภีร์ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่น้องคะเฮาสิเข้าสู่ตอนต่อไป มื้อนี้ค่ะพี่น้องคะเป็นตอนที่มีชื่อว่าปัญหาในเยรูซาเล็มเฮาไปฟังนำกันค่ะ เรื่องจริงจากพระคริสตธรรมคัมภีร์หนังสือกิจการ กิจการเรื่องที่31เกิดปัญหาในเมืองเยรูซาเล็มเอามาจากหนังสือกิจการบทที่21ข้อ17ฮอด40เรื่องมันก็มีอยู่ว่า เปาโลฮู้อยู่ว่าได้ถูกเตือนฮอดปัญหาที่สิเกิดขึ้นในเมืองเยรูซาเล็ม แต่เล่าก็ฮู้ว่าพระวิญญาณได้นำเล่าให้ไปหม่องหันเพราะจังสั่นเล่าก็ได้ไปต่อกับหมู่ผู้เชื่อกลุ่มหนึ่ง พอมาถึงพี่น้องในเยรูซาเล็มก็ได้ออกมาต้อนรับอย่างอบอุ่น เปาโลก็ได้ออกไปหายากอบกับผู้นำที่พากันอยู่อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาในคริสตจักรเมืองเยรูซาเล็ม พอเว้าทักทายกันแล้ว เปาโลก็ได้เว้าสู่หมู่ผู้อื่นให้ฟังในการสิ่งสารพัดที่พระเจ้าได้เฮ็ดให้มันเกิดขึ้นผ่านมา พันธกิจที่พระเจ้าได้ให้เล่าเฮ็ดต่อหน้าคนที่บ่แม่นลูกหลานของอับราฮัมอย่างชัดแจ้งถี่ถ้วน พอได้ฟังนำกันแล้ว พวกเขาก็ได้พากันสรรเสริญยกย่อพระเจ้า ทั้งเว้าขึ้นว่า อ้ายเปาโลอ้ายเปาโล เจ้าฮู้อยู่บ่ว่า ลูกหลานของอับราฮัมเป็นพันๆได้มาเป็นผู้เชื่อ ได้เฮ็ดในกฎของศาสนาอย่างเคร่ง แต่ว่าลูกหลานของอับราฮัมที่เป็นผู้เชื่อในเมืองเยรูซาเล็ม ได้ยินข่าวมานำว่า โตอ้ายได้ไปสอนลูกหลานของอับราฮัมผู้ที่อยู่ประเทศอื่นๆให้หันหลังให้ทิมจากธรรมเนียมปฏิบัติของพวกเฮาเพื่อสิเป็นการแก้ปัญหาเรื่องข่าวลือนี่ ทางผู้นำก็ได้ฮ้องขอให้เปาโลออกไปสถานนมัสการ ให้ไปพร้อมกับลูกหลานของอับราฮัมลังคน เพื่อสิเฮ็ดพิธีชำระล้างโตตนตามธรรมเนียมของพวกเพิ่น ฝ่ายเปาโลก็เห็นดีนำ แต่ว่า หากผู้เชื่อที่บ่ได้เป็นลูกเป็นหลานของอับราฮัมก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดโตตามธรรมเนียมพวกนี้ก็เลยสรุปว่ามื้อต่อมา เปาโลได้ไปกับผู้ชายลังคน เพื่อสิประกอบพิธีตามนั้นจนครบกำหนด7มื้อ ในระหว่างที่ยังบ่ครบ7มื้ออยู่หัน พวกลูกๆหลานๆของอับราฮัมลังคน ก็ได้มาพ้อกับเปาโลในหม่องสถานนมัสการ แล้วก็ได้ไปปลุกปั่นระดมหมู่คนให้มาจับโตของเปาโล เพิ่นพากันฮ้องว่าผู้ชายผู้นี้ได้เที่ยวไปสั่งสอนคนให้มาต่อต้านคนของเฮาในสุหม่องสุบอน บอกสอนคนบ่ให้เชื่อฟังกฎศาสนาของพวกเฮา อีกยังได้มาเว้าต่อต้านหม่องสถานนมัสการหม่องนี้นำ เท่านี้ยังบ่พอเด้ เพิ่นยังได้พาคนต่างชาติผู้บ่แม่นลูกแม่นหลานของอับราฮัมให้เข้ามาในหม่องนี้อีก เลยเฮ็ดให้หม่องสถานบริสุทธิ์นี่เป็นสถานมลทิน ก่อนหน้านี้ ได้มีคนเห็นเปาโลอยู่ในเมืองพร้อมกับพวกที่บ่แม่นลูกแม่นหลานของอับราฮัมก็เลยตู่เอาว่า เปาโลเพิ่นได้พาคนนั้นเข้ามาในหม่องสถานนมัสการนี่นำ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเปาโลบ่ได้พามาบัดนี้ คนเบิดเมืองก็ลุกฮือขึ้น เพราะว่าการตู่ใส่ความกันอันนี้ล่ะ เปาโลก็เลยถูกจับ พร้อมถูกลากโตออกไปทางนอกหม่องสถานนมัสการ พากันเฝ้าปิดประตูไว้เลย และในตอนที่กำลังพยายามสิฆ่าเปาโลอยู่หัน เรื่องนี้ก็ได้ไปฮอดหูของผู้บัญชาการทหารโรมันว่าเมืองเยรูซาเล็มกำลังเกิดความวุ่นวายเบิดเมือง ผู้การก็เลยฟ้าวสั่งให้ทหารไปหม่องที่คนโฮมโตกันอยู่ พอคนโฮมโตกันหัน แนมเห็นหัวหน้าผู้การกับกองทหารมาก็เลยพากันเซาตีเปาโล ผู้การก็ได้กุมโตของเปาโล แล้วสั่งให้เอาโซ่ล่ามไว้โตของผู้การก็ได้ถามหมู่คนที่โฮมโตกันอยู่หันว่าเปาโลผู้นี้เป็นไผเปาโลไปเฮ็ดอีหยังมาคนอยู่หันละคนก็ตอบว่าจังสั่นละคนก็ตอบว่าจังสี่อ้นอัวไปเบิดผู้การก็เลยหาคำตอบบ่ได้ผู้การก็เลยได้สั่งให้เอาโตของเปาโลไปไว้ในค่ายทหาร ทหารก็พาโตของเปาโลมาหอดหม่องขั้นใด หมู่คนทั้งหลายก็เดือดขึ้น จนทหารต้องหามเปาโลใส่บ่าเพราะว่าเป็นการป้องกันโตของเล่าไว้คนทั้งหลายก็ฮ้องนำหลังว่าฆ่าเล่าซะฆ่าเล่าซะ พี่น้องคะเฮาอยู่ในช่วงคำหนุนใจจากหนังสือกิจการนะคะ มื้อนี้ก็อยากสิขอแบ่งปันสิ่งที่เฮาสามารถเรียนรู้ได้จากเรื่องนี้สู่กันฟังจาก2อย่างนะคะอย่างที่1ค่ะเป็นเรื่องของการถูกใส่ร้าย จากเรื่องนี้นะคะเปาโลบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดเลยแต่กลับถูกใส่ความว่าเขานั่นได้สอนลูกหลานของอับราฮัมหรือว่าชาวยิวที่ไปอยู่ในประเทศอื่นๆให้หันหลังให้กับธรรมเนียมปฏิบัติของพวกเขา แล้วอาจารย์เปาโลนะคะก็ถือเข้าใจผิดว่า เล่านั่นได้พาพวกคนต่างชาติที่บ่แม่นลูกหลานของอับราฮัมเข้ามาในสถานหม่องนมัสการและก็เฮ็ดให้ที่บริสุทธิ์นั่นเป็นมลทิน พี่น้องคะการใส่ร้ายนี่นะคะได้ส่งผลรุนแรงถึงขั้นเฮ็ดให้ชีวิตของอาจารย์เปาโลตกอยู่ในอันตราย คนทั้งเมืองนะคะอยากสิฆ่าเลาให้ตายพี่น้องคะ เมื่อเฮาถูกใส่ร้ายนะคะเฮามักสิบ่พอใจเสียใจ เครียดเพราะว่าเฮาบ่ได้รับความยุติธรรมแม่นบ่คะเฮาอยากสิอธิบายความจริงว่าอีหยังคืออีหยัง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นนะคะสิให้โอกาสเฮาหรือสิยอมเชื่อในสิ่งที่เฮาเว้าหรือบ่ บางคนนะคะพอเฮาถูกใส่ร้ายเฮาก็เลือกที่จะบ่เว้าอีหยังเลยลางคนนะคะก็มีจิตใจขมขื่นแล้วก็บ่ยอมให้อภัย จนถึงขนาดตัดขาดความสัมพันธ์กันไป ในพระธรรมฮีบรูบทที่12ข้อที่15นะคะได้เตือนเฮาว่าจงระวังให้ดีอย่าให้ไผเพิกเฉยต่อพระคุณของพระเจ้า และอย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมาเฮ็ดความยุ่งยากซึ่งสิเป็นเหตุให้คนเป็นอันหลายเสียไป และพระคำสุภาษิตนะคะในบทที่4ข้อ23ได้สอนเฮาว่าจงรักษาใจของเฮาด้วยความระวังระไว้รอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ พี่น้องคะเพราะจังสั่นนะคะเมื่อเฮาถูกใส่ร้ายเฮาควรสิรักษาหัวใจของเฮาให้บริสุทธิ์ถูกต้องบ่เคียดแค้นและก็ให้อภัยเสมอ นอกจากนี้นะคะเฮาเองก็ควรที่สิระวังบ่ใส่ร้ายผู้อื่นคือกัน เมื่อเฮาเห็นหรือว่าได้ยินอีหยังมาอย่าสิพึ่งเดาเอาเองนะคะถ้ายังบ่แน่ใจก็บ่ควรเอาไปเว้าต่อบ่ตัดสินตามเสียงคนข้างหลายเฮาควรสินิ่งและก็ค้นหาความจริงและให้โอกาสคนคนนั้นได้อธิบายความจริงนำค่ะ อย่างที่สองที่เฮาเรียนรู้นะคะพี่น้องคือเรื่องการซอยกู้ของพระเจ้า แม้ว่าอาจารย์เปาโลนะคะสิถูกตั้งศาลเตี้ยโดยกลุ่มคนที่บ่มีอำนาจดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ได้ตัดสินความกันเอาเองจากเรื่องนี้นะคะขณะที่ฝูงชนพยายามฆ่าเปาโลนะคะพอเห็นผู้การและก็กองทหารมาพวกเขาก็หยุดทุบตีเปาโลคนทั้งเมืองนะคะกำลังบ้าคลั่งและก็ผู้การก็บ่สามารถหาความจริงได้เพราะว่ามันวุ่นวายหลาย ผู้การเลยสั่งให้เอาตัวของเปาโลไปไว้ในค่ายทหาร และพระเจ้าของเฮานะคะพี่น้องคะเพิ่นยิ่งใหญ่อีหลีเพิ่นมีวิธีที่จะซอยกู้ลูกของพระองค์ได้เสมอนะคะบ่ว่าสถานการณ์สิเลวร้ายเพียงใด พี่น้องลองคิดเบิ่งนะคะว่าทั่วเมืองเยรูซาเล็มในเวลานั้นบ่มีไผซอยเปาโลได้เลยบ่มีหม่องใดที่ปลอดภัยแต่พระเจ้าเพิ่นส่งกองทหารมาทันเวลาและก็ได้พาเปาโลไปค่ายทหารที่บ่มีผู้ใดเข้ามาทำร้ายเล่าได้ในพระคำสดุดีบทที่9ข้อ9พระยาเวห์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งแก่คนที่ถือกดขี่ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งในยามยากลำบาก และในพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่43ข้อ2ค่ะได้บอกว่าเมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำเฮาสิอยู่กับเจ้า เมื่อข้ามแม่น้ำน้ำสิบ่ท่วมเจ้าเมื่อเจ้าลุยไฟเจ้าสิบ่ไหม้และเปลวเพลิงสิบ่เผาผลาญเจ้า ขอให้พระคำของพระเจ้านะคะที่พี่น้องได้ยินนี่สิเป็นคือจังเมล็ดที่หว่านลงในดินแห่งความคิดจิตใจของพี่น้องเกิดเป็นผลแห่งความเชื่อความหวังกำลังใจและก็ความไว้วางใจอย่างเต็มเปี่ยม พี่น้องคะเมื่อพี่น้องเจออุปสรรคปัญหาอิหยังก็ตามหรือว่าตกอยู่ในอันตรายใดๆ พี่น้องบ่ได้เผชิญผู้เดียวนะคะพระเจ้าเพิ่นอยู่นำ พระองค์สิซอยกู้เฮาพระองค์สิซอยเฮาให้รอดพ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งปวง เพราะพระองค์เพิ่นฮักเฮาอย่างแก้วตาดวงใจ ให้เฮาขอบคุณพระเจ้านะคะที่ทรงซอยเฮาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งเบิด เพราะว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ มื้อนี้นะคะเฮาได้เรียนรู้ว่าอย่างที่หนึ่ง เมื่อเฮาถูกใส่ความใส่ร้าย เฮาควรอธิบายความจริงและก็ให้อภัยเสมอเพื่อบ่ให้ความขมขื่นมาทำลายชีวิตของเฮาและเฮาต้องบ่ใส่ร้ายใส่ความผู้อื่นคือกัน อย่างที่สองการซอยกู้ของพระเจ้าสิมาถึงเฮาเสมอบ่ว่าสิเกิดปัญหาอีหยังก็ตามในชีวิตนี้นะคะเฮาสิปลอดภัยอยู่ในการปกป้องของพระองค์ และตอนนี้ดิฉันนิตยาณห้องเล็กและก็ทีมงานขอลาพี่น้องไปแล้วนะคะพ้อกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการคำตอบชีวิต สนใจติดต่อเฮาเพิ่มเติม 093-417-0405 Facebook รายการคำตอบชีวิต
หนทางชีวิตมีองค์พระคริสต์นำทาง พระเจ้าคือแสงสว่างส่องหนทางให้สู้ต่อไป เจอปัญหาหนักอุปสรรคนั้นมีมากมาย ยังรักพระเจ้าอยู่ไหมเป็นคำถามใจตอบได้หรือเปล่า โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ ชีวิตนี้มีพระเจ้านำพา ก้าวไปข้างหน้ามีทั้งสุขและเศร้า มีความเชื่อส่งผลในใจเรา เรามีพระเจ้าเหนือปัญหาใดๆสู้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 กันเข้าไว้ มองเห็นเส้นชัยอยู่ไม่ไกลตัวเรา ปัญหาหนักกลับกลายเป็นเบา เราลูกพระเจ้าจะกลัวไปทำไม โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เศรษฐกิจไม่เคยลงตัวไม่ต้องปวดหัวแก้ที่ตัวของเรา ทรัพย์สินโลกนี้เป็นของชั่วคราวต้องทุนใจเรา นั้นแดนสวรรค์ สู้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 กันเข้าไว้เหนื่อยยากเพียงใด ต้องสู้ฝ่าฟัน ไปเป็นลูกจ้างไปขายแรงงานเป็นคนไกลบ้านทิ้งถิ่นจากลา โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ สบาโตที่พระเจ้าตั้งไว้ ลูกแกะลงหายไม่เห็นกลับมา ลืมแล้วพระคำลืมคำสัญญา กลับใจเถิดนะ พระองค์เฝ้ารอ สู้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 กันเข้าไว้ท่องให้ขึ้นใจ อย่าพึ่งไปท้อ มันอธิษฐานขอพรจากพ่อ ไม่นานหรอกเนาะทุกอย่างจะกลับมา โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้